สวัสดีค่ะ อ่า ตอนนี้เรามาไลฟ์สดนะคะ อ่า การดื่มกาแฟชาบายวัน ตัวนี้นะคะ นี่คือกาแฟชาบายวัน
เฮ็ดคือจังบ่ใจนี่ล่ะ
พี่วันดื่ม
บ่ห่วงบ่หาแล้วอ้ายบ่หึง น้องสิไปไสก็ไป บ่ถามว่าไปกับไผ ทั้งที่เฮาคบกันมาดน มีหยังกันหาสิบอกกันแน่ บ่แม่นปล่อยทิ่มปะให้ใจกำพร้า ความฮัก อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้พบเผชิญกับความเหงา อ้ายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเฮามื้อนี้สิขอคืนดี ตอนนี้คือบ่รักษา มาไขว่คว้าหยังยามน้องเบิดใจ อ้ายทิ่มน้องแล้วไปมีผู้ใหม่
น้ำตาลโตนด
น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอ้า
ใจค่ะ ตัดตัดวันได้ค่ะ
ย สิมาฮักมาหวงน้องยังตอนนี้
เราจะมา
ตอนที่น้องลืมอ้ายได้
ทานข้าวกัน อ่ามาได้พี่น้อง เอ้ยปลาหมึกทอด
เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ
อืม
มาหูค่าฮักที่
ปลาหมึกทอด
ตอนน้องเบิดใจแล
ตำบักแตง
้
น้ำลายแตก
ว
ขาดไปได้คือหนึ่งเห็ด เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า แซ่บอืม ผลพันธุ์การดื่มชา ที่วันดื่มชา น้ำหนักแปดสิบ ไม่ไม่มีหน้าท้อง สัดส่วนเกินไม่มี
ผู้ว่าน้องนั้นหักอ้ายหลาย อ้ายก็แฮ่งทำลายหัวใจ
เราดื่มชาเรียบร้อยแล้ว
ที่น้องให้
อ่า มันดักจับไขมันใช่ไหม ดักจับไขมันเรียบร้อยแล้วแล้วเรามา
จนว่าเจ็
เข้ามากินข้าวกัน
บ อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้พบเผชิญกับความเหงา
กินข้าวกับตำหมักแตง อืม
อ้ายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเฮา มื้อนี้สิขอคืนดี
แซ่บ
ตอนนี้คือบ่รักษา
แซ่บพี่น้อง
มาไขว่ควายยังยามน้องเบิดใจ
ตำบักแตง
ไอ้ทิมน้องแล้วไปมีผู้ใหม่
ตำบักแตงกับปลาทอด ปลาขี้โกบ้านเฮา
น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอาย
จังซี่ก็แซ่บ
สิมาฮักมาหวงน้องยังตอนนี้
แซ่บฮะ
ตอนที่น้องลืมอ้ายได้
อืม แซ่บ
เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ
ปลาแดกนัว
มาหูค่าฮักที่ให้ตอนน้องเบิดใจแล้
อืม
ว เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ มาหูค่าฮักที่ให้ตอนน้องลืมอ้ายแล้ว
อืม แซ่บ ฟังเพลงไปนำ อืม บางคน อยากกินข้าวสิตาย ย้านอ้วน อืมเอ้ย อยากนั่นอยากนี่ ไปลดความอ้วนมา สามปปีตาสิลด ผลสุดท้ายเป็นจั่งใดบ่ลง แฮ่งกินแฮ่งขึ้นแฮ่งกินแฮ่งอ้วน เออ เจ้าเบิ่ง ข้อยเฒ่าแล้วเด้คนอีสานอืม ข้อยขาวจุนพูนลูกข้อยแลแหล่ <laughs> ลูกแลแหล่ นี่เจ้าเบิ่งดูเอา นี่เห็นบ่ ตำบักแตงบ้านเฮาเนี่ย บ่ต้องไปสรรหาอิหยังดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อืม อืมซื้อตลาดนัด นะ น้ำปลาแดกสดเข้าไป อืม จั่งซี้ก็แซ่บได้ดอก อืม กับนึ่งเห็ด เห็นบ่นึ่งเห็ดบ้านเฮา เห็นบ่ ดอกอันใหญ่ อืม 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 แซ่บแฮงอีหลี คุยแม่มันตำบักแตงเนี่ย อืม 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 บ่ใส่บักพริกหลายย้านลูกกินนำบ่ได้อยู่นำกันสองคนแม่กับลูก หาคนเลี้ยงอยู่เด้อค่ะหาคนดูแลอยู่ค่ะ อืมมื้อนี้ อืม อืม บ่ผู้ใดบ่แซ่บดอกอืม อืม อืม แซ่บแฮง อืม แซ่บคักแซ่บแน่ นะ นัวก็นัว นัวปลาแดกบ้านเฮาตรงนี้ ปลาแห้งอืม อืมพอละ อืม ซอยเข้าไปโลดเฮา อืม อืม อ่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าข้นๆ อืม คนอีสานเขาขาดบ่ได้ดอก ป่นปลา ป่นปลาก็ใส่ น้ำปลาร้าอืม อืม นะ เห็ด อืม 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 โทรศัพท์ตั้งไว้เตียงหนึ่ง โทรเขาโทรเขาอีกเบอร์หนึ่งเด้อค่ะเมื่อวานเนี่ยโทรเขาอีกเบอร์นี่กำลังไลฟ์สดอยู่ สั่งน้ำตาลโตนด ข้อยไปส่งเคอรี่ให้เพิ่นเมื่อวานเนี่ย คิวก็ยาวเคอรี่ก็ได้ คนหลาย เฮ้ยจะเปิดบริษัทเคอรี่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเงินแต่เนาะเฮาเนาะ คนอีสานบ้านเฮาสิละอืม อืม ปลาหมึก ปลาหมึกก็ขาย สั่งเด้อเจ้า อืม อืมแซ่บ ปลาหมึกก็ขายคน อืม คุย เบิ่ง แซ่บ อืม ปลาแดกขวด อยากอยากผักกะเดาบ่มีผักกะเดาเป็นดอกมันน่ะ อืม อย่าลืมเด้อ ก่อนกินข้าว ก่อนเฮาสิกินข้าวเฮากินน้ำชาซะก่อน กินชาปุ๊บ เจ้ากินข้าวแล้วเจ้าก็กินน้ำชาอีก หกสิบบาทได้เป็นเดือน อืม น้ำชาน่ะ หกสิบบาทได้เป็นเดือนเจ้าอย่าไปซีเรียส กินโลดบัด แต่ว่าขอร้องอย่ากินน้ำเย็นเท่านั้นมันสิลง อืม อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเดี๋ยวเบิ่ง ลงเป็นหมองอยู่เด้ อืมรวมเลยพี่น้องกระโปรงข่อยน่ะ อืมเจ้าเบิ่งเอา อืมเจ้าเบิ่ง อืม เอาเบิ่ง ลงเป็นหม่อง ลงเป็นบางอัน บางอันก็บ่ลง มันธรรมชาติแม่ให้มาแม่นบ่ บางอันก็บ่ลงอืม บางอันก็ลง สัดส่วนเฮาน่ะไขมันเฮาน่ะมันสิลง อืมแต่ว่าอันนี้บ่ลงนะคะ อันไตมาก็บ่ลงคือกัน เออ อ่าคันแม่นผู้ชายเขาก็ว่าลงอันกระเทียมเนาะกระเทียมโทนอืมเพิ่นว่าจั่งซั้น บาดนี้ อยากกินกาแฟถ้าเจ้าอยากกินกาแฟ เจ้าก็เอาน้ำตาลโตนดบ้านเฮา ตำกะปิเจ้าก็เอานี่ใส่บ่ต้องไปเอาน้ำตาลทรายใส่ อืมมันมีอยู่ น้ำตาลมะพร้าวบ้านเฮาก็มีคือกัน อืมน้ำตาลมะพร้าวบ้านเฮาก็มีคือกัน อืม อืมสั่งแซ่บสั่งหยังพุ่นเนาะแซ่บแซ่บปลาแดก บัดนี้ คนคนเขาเว้าว่าเจ้าคือเก๊กคือแก้วเนาะพะนะ แก้วจั่งใดแม่ข่อยเป็นคนอีสานพ่อข่อยเป็นคนอีสาน อืมนี่เห็นบ่อืมเจ้ากินข้าวปุ๊บเจ้าก็มาอันนี้โลดอืม กินข้าวปุ๊บเจ้าก็มาจัดการตัวนี้เลย อืม ก่อนเฮาสิกินข้าวเฮาตั้งไว้ส่งไว้ เพราะว่าหนึ่ง เฮากินข้าวแล้วเฮาสิหิวน้ำเนาะเฮาบ่กินน้ำเย็นแม่นบ่เฮาก็บ่กินน้ำเย็นเฮาก็นำเลยจัดเลยพี่น้องนำบ้านเฮาจวดจวดเลย อันซาบ่ายวันนี่จัดไป อืม หรืออยากได้ผิวพรรณอยากเกี่ยวกับผิวพรรณก็ทักมาเพราะว่า สอนวิธีขมิ้น ขัดผิวขัดผิวขมิ้นขัดผิวตัวเนี้ย ใช้ได้อืม อืมลดต้นขาก็มีแล้วนวดหน้าอกทำยังไงไม่ให้หน้าอกหย่อนคล้อยที่เราผอมไปแล้วหน้าอกไม่ให้หย่อนคล้อยคือทักมาหาวันได้ ตัวเนี้ย คือเฮาซอยกันบอกต่อๆกันไปอ่าไม่ต้องลงทุนอะไรมากเออไม่ต้องอุ้ยไปหาซื้อยาอันนั้นอันนี้มาลงทุนมันมัน มันไม่มีประโยชน์เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้เราประคับประคองตัวเองได้เราก็ประคับประคองให้มันอยู่รอดในสังคมที่ว่าเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ อะไรก็ตามเอ่อประหยัดได้ก็ประหยัด save ได้ก็ save ใช่ไหมพี่น้องเอ่อ เขาก็ช่วยเหลือกันไปคนอีสานบ้านเฮา อ่ามีหยังก็บอกต่อเล่าต่อกันไปเพื่อ อ่าเป็นข้อคิดดีๆให้ อ่านผู้ใดสิรำคาญนางกะอย่าเพิ่มเด้อค่ะดูไปเรื่อยๆ อ่าอันไหนที่คุณบกพร่องคุณอาจจะคิดไม่ถึงว่าผู้หญิงคนนี้จะบอกคุณได้ อันไหนที่คุณคิดไม่ถึงคุณก็ไม่รู้ คุณก็ลองติดตามดูว่าวันจะบอกคุณว่ายังไงแม่นบ่ข่อยสิบอกเจ้าว่าจังใดเออจริงๆแล้วข่อยสิบ่มาบอกผู้ใดง่ายๆข่อยมาคิดคักๆว่าเออเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำกับคนที่เรารักไปแล้วในเมื่อมันเปล่าประโยชน์เราก็ต้องหันมาบอกคนต่อๆกันไปเพื่อนร่วมโลกของเราว่าสิ่งไหนมันดีต่อต่อเราสิ่งไหนมันมีประโยชน์ต่อเราเราก็บอกไป อ่ะอันนี้ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียส ถึงใครจะกดไลค์หรือใครจะไม่กดติดตามวันก็ก็ไม่เป็นไรวันวันพอใจในสิ่งที่วันเป็นวันพอใจวันมั่นใจในตัวตัวเราเพราะว่าเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เราภูมิใจต่างหากที่มาบอกคนอื่นต่อๆกันไป อ่า มันจะเป็นแบบนี้ มุมมองของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็คิดดีบางคนก็คิดร้ายบางคนก็คิดว่าเอออย่างโน้นอย่างนี้มันไม่ใช่ คือทุกคนต้องให้โอกาสซึ่งกันและกัน ให้ยืนอยู่ในสังคมที่ เห็นแก่ตัวในสังคมที่เศรษฐกิจแบบนี้ในสังคมที่เดือดร้อนในสังคมที่ว่าเป็นโรคติดต่อกันเยอะแยะ เราออกไปไหนไม่ได้เราไปไหนไม่ได้ น้ำร้อน เราดื่มน้ำร้อน อ่า ดื่มน้ำร้อนหนึ่ง เราไม่ได้ดื่มน้ำเย็น เราก็ไม่ได้แพร่เชื้อ อ่ามันก็เป็นเป็นผลดีกับเราด้วยไม่ได้แพร่เชื้อ อ่าแล้วแล้วมันก็สร้างอุณหภูมิในร่างกายเรา อ่าที่สู้กับโรคร้ายด้วย แล้วคนที่จากคนที่แบบเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรติดต่อง่ายๆติดโรคง่ายๆได้เรามาดื่มน้ำชาเรามาดื่มน้ำร้อนถึงจะไม่เป็นน้ำชาที่ของวันก็ตามน้ำชาวันก็ตามแต่ว่าเราดื่มน้ำร้อนทุกวันทุกวันอ่ะมันก็เป็นประโยชน์แก่ร่างกายของเราอยู่แล้วใช่ไหมเอออันนี้เงินหกสิบบาทพี่น้องไม่กล้าเสี่ยงไม่กล้าลองอ่ะพี่น้องจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นเรื่องจริงพี่น้องไม่ลองพี่น้องจะรู้ได้ไง เออเหมือนกับว่า น้ำตาลโตนดพี่น้องไม่ลองพี่น้องจะรู้ได้ไงว่าน้ำตาลโตนดนี้มันจริงหรือเปล่ามันมีส่วนผสมของน้ำตาลทรายหรือเปล่าพี่น้องก็ไม่รู้ ได้แต่สันนิษฐานไปต่างๆนานาอันนั้นอันนั้น ให้เปลี่ยนใหม่นะคะเออลองดูมันก็ราคาไม่แพงหนึ่งร้อยบาทได้สี่ฉลอมกว่าจะได้มาเป็นแต่ละเม็ดแต่ละก้อนเขาใช้เวลานานเท่าไหร่ คนที่ไปหามานี่ใช้เวลานานเท่าไหร่ นานมากใช้เวลาเหนื่อยมากกว่าจะปีนขึ้นต้นไม้สูงๆกว่าจะไปนวด นวดนวดน้ำนวดต้นตาล นวดยวงตาลให้มันออกน้ำมาให้เราได้ทาน เรามีเงินหนึ่งร้อยบาทเราเดินมาซื้อเลยปุ๊บอ่ะซื้อซื้อน้ำตาลได้ไหมคะอืม ซื้อน้ำตาลเจ้าแน่เอออีหยังนี่อีหยังนี่น้ำตาลอีหยังนี่อืมเพอเผลอบางคนอ่ะลดได้บ่ลดได้บ่อืม หารู้ไหมว่าเราขายหนึ่งพวง กำไรเท่าไหร่ห้าบาทสิบบาท หารู้ไหมว่าคนที่เขาปีนขึ้นต้นไม้สูงๆเสี่ยงกับชีวิตเสี่ยงกับ อ่าคนที่อยู่ข้างหลังของเขาครอบครัวครอบครัวของเขาลูกเมียของเขาเขาเสี่ยงมาก กลัวเขา จะได้น้ำตาลมาให้เราแต่ละฉลอม เงินหนึ่งร้อยบาทคุณทำงานได้แป๊บเดียว คุณเดินเข้ามาปุ๊บอ่ะต่อต่อต่อลดลดลดไหมคะลดลดเอามาซิมมาซิมแถมแถมแถม อืม เราเป็นแม่ค้าเราก็บอกเออไม่เป็นไรเราก็แถมไป สุดท้ายวันหลังกลับมาอีกวันหน้ากลับมาอีกอ่ะโอ้ยแซ่บหลายนอน้ำตาลเจ้าอ่ะบัดนี้เขาซื้อหลายก็เก้าลดเด้อไผว่า ซื้อร้อยหนึ่ง ให้แถม ซื้อสองร้อยให้แถม ตกลงมากำไรข่อยให้เจ้าหมดหมดแล้วแม่นบ่พี่น้องเย้ยมันเป็นจังซั่นอืม ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ช่วยได้ก็ช่วย ช่วยไม่ได้เราก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันเอ่อในสิ่งนี้คุณช่วยเราไม่ได้ เราก็ช่วยคุณได้ อ่าคุณรักเราไม่ได้แต่เราก็รักคุณทำไมถึงรักเพราะว่ามาบอกต่อๆกันไปไง สุขภาพเป็นของเรา ทำไมต้องให้คนอื่นไปบอกคุณถูกต้องไหมคะอันนี้วันวันบอกคุณเพราะว่าวันอยากให้สิ่งดีๆกับคุณ อยากจะให้คนที่คุณรักมีความสุขเพราะว่าเขาดื่ม น้ำตาลโตนดไม่มีส่วนผสมของ น้ำตาลทราย ไม่มีสารก่อมะเร็ง ไม่มีเพราะว่าเป็นสินค้าธรรมชาติ อ่าต่อไปวันจะอัดวิดีโอให้คุณดูการผลิตน้ำตาลโตนดแต่ต้องใช้เวลา เพราะว่านานๆจะได้ไปเจอเขาครั้งหนึ่ง เขาก็ทำงานเหมือนเราท่านท่านคุณคุณเขาก็ทำงานเหมือนกัน อ่าวันจะอัดวิดีโอภูมิปัญญาของอีสานบ้านเรานี่คือภูมิปัญญาของอีสานบ้านเรา อ่าทำไม ฝรั่งมังค่าเขาเข้ามาในประเทศไทยเราเขามาอุดหนุนคนไทยเราเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นสินค้าแบบนี้เขาไม่เคยลองสินค้าแบบนี้ อ่าเขามาดื่มแล้ว ฝรั่งมันยั่วเยียยั่วเยียเนาะมันอ้วนเนาะมันก็โยกโยกเยกแม่นว่าฝรั่งแต่ทีนี้เขามาเจอคนไทยคนไทยไม่ได้เป็นแบบนั้นสุขภาพคนไทยมาก่อน ผิวพรรณคนไทยมาก่อนผู้หญิงเอเชียเอเชียของเราอ่ะมีแต่สวยๆมีแต่งามๆทั้งนั้น อืม คนที่เบิ่งกับมีแต่ผู้งามๆทั้งนั้นมีแต่ผู้จิตใจดีๆทั้งนั้นแม่นบ่คุณเจ้าขา อ่ะสนใจทักมาที่เพจเจ๊วรรณน้ำตาลโตนดนะคะ ในช่อง YouTube ของวันรักทุกคน เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ